ออกแล้ว
ตามสอน
ตืด
ทักมาตอนกูนอนกูจะไปตอบได้ยังไงเล่ากูจะนอนใช่ครับบางครั้งคนที่ทักมาตีสองตีสามแล้วก็หาว่าเราหยิ่งไม่ตอบแชทก็คือกูจะนอนเวลานั้นน่ะมันจะทักมาทำไมวะกูก็ตอบไม่ได้ไงเมื่อพูดถึง
ตืด ตืด
เอเอส
ตืด
เอ็ม อาร์ คนอื่นเฮ้ยคิดพี่คนนี้ดีกว่าดูทีไรแบบง่วงนอนทุกทีเลยอ่ะสิ่งที่ผมดู
ตืด ตืด
ดูไอเด็กสองคนเนี้ยมันกินจ๊อกแจ๊บจ๊อกแจ๊บนี่แหละบักจ๊อกกับบักแจ๊บตอนทุกคนกำลังเก็บของออกจากห้องแต่อยู่ๆครูก็พูดว่ายังไม่เลิกเรียนเลยเหลือเวลาอีกตั้งสามสิบวินาทีกลับมาเรียนก่อนห้องอะไรครูแค่สามสิบวิก็ไม่ให้ผมเหรอสามสิบวิมันก็มีค่านะมาติวคณิตศาสตร์กันดีกว่า มีคนโทรร้องเรียนรปภบอกพบรถคันสีส้มพลังปะทูจอดอยู่หนึ่งคัน
อืม
โนน้องแมวส้มอ้วนซะเขาคิดว่าเป็นรถมาจอดเลยตัวอ้วนกลมเป็นถังแก๊สเลยนะเมื่อผมอธิษฐานขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต
ตืด ตืด
ไม่นะสิ่งที่ไม่ดีก็คือตัวกูเองเหรอเนี่ยอยู่ดีๆกูก็ได้กลายเป็นผีรับโควต้าขึ้นสวรรค์ไปหนึ่งอัตราผมตอนไปเล่นบ้านเพื่อนเฮ้ยนี่นายน่ะน่ารักดีนี่แมวของเพื่อนเงี้ยวเงี้ยวขอปลาทูหน่อยเงี้ยวเงี้ยวได้เลยเดี๋ยวฉันซื้อปลาทูขิงละร้อยมากินนะอีหลงกลกูและไอ้นุ่นนางงอกใช่ครับเวลาที่ไปบ้านเพื่อนแล้วบ้านเพื่อนเลี้ยงแมวผมมักจะไปเล่นกับแมวก่อนเป็นอันดับแรกแล้วผมก็โดนตบด้วยแมวพวกนั้นตลอดเวลาเลยแล้วทุกคนล่ะครับบ้านใครที่มีเพื่อนเลี้ยงแมวบ้างแมวพวกเขาน่ารักสำหรับคุณไหมเอ่ยอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปเล่นแมวบ้านเพื่อนแล้วโดนแมวสวบยังไงเนี่ยไม่เอานะกูก็คิดว่ามันเป็นรสช็อกโกแลตไตปลามะขามไตปลาคุณภาพดีสามารถใส่กับแกงได้ทันทีเกือบได้กินนมช็อกโกแลตรสไตปลา
อืม ลงไป ตั้งกระบองเพชรเสื้อเราไว้อยู่ไปลูก ตืด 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 เดือดไปว่า
ไก่ปิ้งร้านเนี้ยจะไม่ซื้ออีกแล้วเพราะไก่ก็ไม่หมด
ไป
แต่ถ้ามันคนละลายผลของไม่ นั่นมันยาสระผมไม่ใช่ โนก็กินลงไปในลำไส้สะอาด สายตาของแม่ผมตอนกูเรียกว่าผู้ปกครอง ทำไมต้องจ้องผมแบบนั้นด้วยวะเนี่ยมันไปทำอะไรผิดมาวะมันไปขโมยกินยางลบเพื่อนมาหรือเปล่าโอ้ยแม่อย่าจ้องผมขอร้องสถานการณ์ก็จะประมาณนี้แหละครับและใครเคยโดนเรียกผู้ปกครองบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะโดนผมเหรอผมเป็นเด็กดีผมไม่เคยโดนเรียกผู้ปกครองหรอกมีแต่โดนไล่ออกจากโรงเรียนนี่คือท่านอนที่สบายที่สุดเออนี่เลยอ่ะขาข้างนึงกอดหมอนข้างไว้อ่ะแล้วเอาแขนอีกข้างนึงพาดมาข้างหลังผมพาดหนาๆแค่นี้ก็สบายแล้วใช่ครับนี่คือท่าประจำของผมเวลานอนเลยแหละเอาล่ะพ่อหนุ่มยินดีต้อนรับเข้าสู่สวรรค์นะเฮ้ยฉันได้ขึ้นสวรรค์เลยเนี่ยในการที่จะเข้าไปได้นั้นนายต้องให้คนที่นายตุยให้อภัยนายก่อนนายถึงจะขึ้นสวรรค์ได้สบายสบายผมไม่เคยฆ่าใครอยู่แล้วแต่ในที่นี้รวมถึงเกมด้วยนะเออเกมงั้นเหรอเกมเมอร์ทั้งหลายที่ได้ยินคำนี้
นี่เราเข้ามากันกี่คนวะ เราเข้ามาได้เยอะอยู่ แกเข้ากล้าเข้ามาสถานที่แห่งนี้เหรอ เข้ามาเลยดีวะไอ้สัตว์ ฉันว่ามันสูงกว่าพวกเราอยู่นะ
ตายแล้วกูฆ่าไปเป็นแสนๆตัวเลยกูต้องลงนรกใช่ไหมเนี่ยใครบางคนบอกว่าคำว่าแกใส่กับอะไรก็น่ารัก jump scare เออเออกูว่าคำนี้มันไม่น่ารักเท่าไหร่นะ
มีอาร์ พีจีมันก็ยิงสิวะ
jump scare เลยนะมึง jump scare เลยนะมึงนี่มันหนังสยอง
มันไม่ไปกิน
แม่
มันไปไหนแล้ววะ
ผู้ใหญ่บางคนบอกว่าเด็กสมัยเนี่ยนะไม่สนใจดนตรีไทยเลยสนใจแต่ของนอกใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เลยเด็กไทยที่ไม่กล้าเล่นดนตรีไทยแต่ต้องนิดนิดหน่อยหน่อยก็บอกว่าโเล่นผิดนิดๆหน่อยๆโดนผีหักคอแต่อย่างเงี้ยกูจะไปเล่นมากขึ้นข้อห้ามเต็มไปหมดพอกูไม่สนใจหรอกผีไทยพอกูสนใจว่าห้ามนั่นห้าม
อ่า
ค่าแคลอรี่ของญี่ปุ่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เก้าแคลอรี่หมาที่อยู่ด้านล่างสามร้อยยี่สิบเจ็ดแคลอรี่อืมโอเคช่วงนี้ไม่มีอะไรกินพอดีลองไปกินหมาข้างล่างหน่อยละกันได้สักสามร้อยยี่สิบเจ็ดแคลอรี่เนี่ย
อ่า
เนี่ยวัดเนี่ยมันวัดได้ดีจริงๆอ่ะเรื่องอาบน้ำกับผู้ชายคนอื่นมีสบู่ก้อนใหม่นะกูห้ามทำมันตกเด็ดขาดมีสบู่อย่างอื่นไหมเนี่ยมีสบู่เหลวด้วยเฮ้ยดีเลยจะไม่ต้องก้มเก็บสบู่แล้วสินะปลอดภัยตูดและแต่มันหมดกลับไปใช้สบู่ก้อนเหมือนเดิมกูโดนแซดโดนเอ๊ะเนี่ยของนายน่ะไม่
ขอก่อนนะพูด แถวนี้มันถึงจริงแล้วพวก แต่ไม่รู้กันต่อ
ผู้เล่นทั่วไปของเช่าในเกมอ่ะมันมีประโยชน์จะตายใช้ไปเดี๋ยวก็หมดใช้ใช้ไปเถอะผมนี่เพิ่งคิดอะไรได้ไม่ใช้ก็ขายสิอืมมันนี่ถ้าเราไม่ได้ใช้ของนะคนอื่นก็อยากจะใช้เหมือนกันเราก็ขายของที่ให้คนอื่นเราก็ได้เงินเอามาเติมเกมอาชาริยาแต่โดนบิด
อ้าวเฮ้ย
เมื่อมีคนมาถามว่าความชิบหายมันหน้าตาเป็นยังไงเหรอมึงดูนี่เพื่อน
โอ้โห
มึงเห็นลูกบัสลูกนั้นไหมมันไปค้างอยู่บนหลังคานั่นแล้วกูจะปีนเอายังไงนี่แหละความชิบหายของจริงมันไม่มีบ้านหลังไหนหรอกนะที่พังตลอดเวลาแล้วกลับมาสร้างใหม่ในพริบตาได้บ้านหลังนั้นแสดงว่านายยังไม่เคยดูบ้านในอองกี้กับแก๊งแมลงสาบบ้านในอองกี้น่ะเป็นบ้านที่ไม่มีทางสิ้นสุดบ้านที่ใหญ่โตเท่าจักรวาลและสามารถสร้างขึ้นได้ในพริบตาบนซองขนมมันบอกว่าขนมปังชิ้นนี้มีไส้เยอะมากๆไหนลองชิมโอ้คุณหลอกดาวไส้มีนิดเดียวเอง
โอ้โห
หลอกการตลาดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึงหนึ่งหมื่นไลค์และกด
อืม
subscribe ถึงหนึ่งล้าน subscribe ไปเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แมวเหรอ แมวฉี่ วันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เจเนดูมีม
ไอ้สัส
เอาล่ะเกเรดูมีมในวันนี้นะครับผมเราจะมาดูคลิปฮาๆจากอินเทอร์เน็ตกันว่ามันจะมีอะไรฮาบ้างนั้นรับไปดูกันเลยครับอย่าลืมกดไลค์กด
กูจะไปไหนวะ
sub แล้วก็ไปดูกันเลยนะพวกเกย์ทั้งหลาย เอาล่ะเปิดมาก็ Minecraft เลยเว้ย
เฮ้ย เออ
พระอาทิตย์ตก ฮะ อ๋อ อ๋อกระจายแล้วปรับภาพสวยสวยมาก เออ มาอืมหิมะเป็นไงล่ะมึงอืม
กูมีพลังนี่เหรอ
ทะเลทรายไปไง อืม
สุดยอดพลังกูหนักมาก
ภาพสวยของ Minecraft มาพร้อมกับเครื่องมือที่ล็อกประสิทธิภาพเต็มที่มีโอกาสสูงมากกว่า
รีบวิ่งเข้าไป
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่คุณเลือกว่าคุณอยากจะได้ภาพสวยหรืออยากไปเกิดใหม่
รีบไปเว้ย
แมวอ่ะ ผมคือ ฮีโร่ที่ออกลาดตระเวน
เออ
แมวอ่ะ เออแสบฮะ ฮะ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 ไอ้ไอ้ปลามันมันมาได้ไงวะ อ๋อโอเค น้ำแซ่บ ผมมันทำไมวะ แมวอะไรกินน้ำจะแซ่บ
เออ
หายน้อยๆอะไรเงี้ยอันนี้อะไรนะ In Thailand we don't just walk dog ก็คือเอ่อ Thailand เขาไม่ได้พาหมามาเดินเล่น อ่ะฮะ ฮะ อ๋อเอออันนี้ผมไม่แปลกใจ แต่ฝรั่งแปลกใจแน่นอน
ตืด
บ้านเขาอ่ะเวลาตอนเช้าเขาจะพาหมามาเดินเล่นใช่ไหมแต่ว่าประเทศไทยหมาเดินเล่นอะไรงี่เง่ามันไปเดินเล่นเองกูเลี้ยงควาย
ตืด
เอาควายมาเดินเล่นในน้องไทยโอลี่ วัดปันนี้
ตืด
ตื่นตื่นตุ้ม ไงทำไมเนี่ย
ตืด
ไม่เละ
ตืด
นี่ระเบิด เฮ้ยหมา หมาห่วง ฮะ อะไรนะ สีหน้ามันดูจริงจังมากเลย
ตืด
มาแล้วพอแล้วลูกเลย
ตืด
มา มีหมามีห่วงพร้อมหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เราตอน
หมาดันปาก
ตืด
ไหน
กลับไปไงก็ไม่รู้
ตืด
เฮ้ยโซโล
ตืด
เอา
ตืด
อ๋อ
ซิโกเบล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 
ฮะ
ย่า
โซนหัวแล้ว
รอเฮียอะไรดีวะ
เว้ย
ชิโกเบลเบลเบล
สุดท้ายแล้วไม่ใช่แล้ว อะไรวะ
ชิโกเบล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  ชิโกเบลเบลเบลเออ
มีนี่มันยังไม่ตาย
เออ
ฮะ
เออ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 
กูรู้แล้วทำไม ดี ซี กับ Marvel เขาถึงไม่ crossover กันเพราะมันจะกลายเป็นแบบนี้ไง
เออ
No สไปเดอร์แมนแบทแมนกู กัปตันอเมริกากูจะ work ไปแล้วโอ้ ให้มันเกิดขึ้นแล้วกับเพื่อนนะ ฮะ กูรู้แล้วทำไม ดี ซี กับ Marvel เขาถึงไม่ crossover กันเพราะมันจะกลายเป็นแบบนี้ไง
เออ
No สไปเดอร์แมนแบทแมนกู
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะ
กัปตันอเมริกากูจะ work
ปล่อยให้พวกมันออกมา
ให้มันเกิดขึ้นแล้วกันนะเพื่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พวกมึง
ของดีโดยไม่ต้องเข้า
กล้ามาบุกที่ ถึงกูได้ไงวะ การลามิสวง ตอนที่สิบห้ามันต้องไม่จบง่ายๆแน่วะ
บายบายชิว สัตว์เอ้ย กูเจออีกแล้ว
แล้วมึงจะเอาไงวะ
อันนี้แม่งของดี เอ้า อืม เว้ยมาได้หลักฐานเด็ดมาแล้วเราหนีจากที่นี่ดีกว่า
ถ้ามันจะเหลือ
นี่ครับผมเมื่อลูกสาวมาเจอม้าโพนี่ แม่แม่แม่ม้าโพนอโพแน่ม้าโพนี่
ถ้าจะเข้า ก็เข้ามาเลย
มามามา
มึน
มาโอแน่ มา มา ม้ามาร้องเพลง อีบ้าอะไรวะเนี่ยอันนี้มันอะไรเนี่ยหวาน
วัด
ร่า
นิวเคลียร์
โคลาหวานโคลา
โอมัดกูนิวเคลียร์ไปกิน เอือจุกจุก มาจุกจุกแบบนี
กินแล้วแปลงร่าง้เลย
ชิคเกอร์เบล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  โอ้
อะไรอ่ะ แมวเหรอ แมวฉี่
พี่ซัก เออ เรียกแล้ววะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้มีนี่ เดียว
ไอ้บ้า
ไอ้มีแมวพูดได้เหรอเจอทีไรกูขำทุกที
อะไรกันวะ
โอ้กลับมาเป็นหน้าอีกแล้ว
กล้าทำลายกูเหรอ
ข้าเป็นแพนด้ากันนะ หรือเป็นลูกห่าน
การของกู
เป็นลูกห่าน
ต้องตาย
สิหรือเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ แท้จริงแล้ว จริงแล้ว ข้าเป็นเกย์
เก้าปี
ข้าเป็นอะไรนะ
ข้ามีเกย์
แท้จริงแล้ว ข้าเป็นเกย์ หรือเป็นเสียงจะตัดผมก็รู้ความหมายว่าเขาพูดคำอะไรคำสุดท้ายแท้จริงแล้ว
เอ อยา
ข้าเป็นเกย์แมว
นี่เด้
หน้าเหมือนเลย
ลงแสงพาวเวอร์ไปกินหน่อย
หน้าเหมือนวันตะคำเลยกลับกลับกลับธรรมชาติมาเป็นแมว เออ เออ
โอ้ยเกียบังอาจ
ออกไปเลยอะไรอ่ะ
เอาว่าไปที่
มันกลัวเลย ทำไมขามันสั่นอย่างนั้นนะทุกคน เฮ้ย
ได้ท่าน
ขามันสั่นขา
ไปที่
นี่มันกลัวแล้วขามันสั่นแล้วนี่ชายกับแตงโมเหรอ เอาแล้วเรา ซอมบี้นี่ ซอมบี้ ซอมบี้ เรา
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
แหนเลย แหนในภาษาอีสานก็คือเอ่อเรียกว่าอะไรเคี้ยวเร็วๆแบบ เออก็แห้งนั่นแหละแห้ง เฮ้ยเป็นเทนนี่หว่า ใช่เนี่ยวิดีโอเกมเหรอวิดีโอเกม
นี่นี่
เอฟ เอ ฟีเจียนหรือสายพันธุ์ จะวางไข่ทุกแปดสิบปีโดยประมาณ
เออ
อาศัยอยู่ในอวกาศส่วนที่เย็นอาหารคือโซลาร์พลาสมา
เออ เออ เวลาที่สวกตอนที่สี่ไม่ได้จบ